เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่ม ตอน สมีกำตดปฏิเสธการยักยอก พ่อแม่รังแกฉันจักรวาลปู่แสง ตะวันไม่ได้ประกันตัว เพลงพ่อมึงหลายเมียแท้พรากแม่พรากลูก สมีหมุ่มกลุ้มไม่กลุ้มกูไม่รู้ เห็นยืนยิ้มเหมือนกล้าสู้กู้ศักดิ์ศรี นักข่าวรุมไมโครโฟนฟาดหัวที ในข้อหายืมเงินฟรีชักออกมา แล้วก็คิดไว้ในใจใช้คืนแน่ ยืมมาก่อนเอามาแก้สางปัญหา เพราะอีตองเปิดหน้าโชว์ชาวกะลา ว่ากำตดแดกสีกาผู้หน้าเงิน เบิกเงินมาใช้ปิดปากอยากให้เงียบ ส่วนพระดอนได้เงินเพียบก็เหาะเหิน หายไปเลยตายหายังพระเจริญ เงินสามแสนใช้จนเพลินเกินภูมิธรรม ทิ้งกำตดสลดใจไม่รู้เรื่อง เพราะพระดอนสมองเปลืองหนีเข้าถ้ำ ทิ้งกำตดในดงตีนโดนคนยำ ทั่วประเทศต่างกระหน่ำซ้ำจมดิน พระบิดาหลวงปู่แสงและกำตด มีหมอปลาแฉความคดรื้อทรัพย์สิน พระบิดาทำขนมให้คนกิน ชื่อแซ่บหลายวางบนลิ้นกินขี้ใคร จะขี้ใครก็ขี้ของพระบิดา มีแม่ครัวจุ่มหน้าหนาลงถลาย กองเสลดกองน้ำฉี่ทาเข้าไป มือสองข้างล้างเมื่อไหร่ใครยืนยัน ก็เอามือที่จับฉี่อุจจาระ ทำขนมข้างขยะแสนขยัน หม้อปลาร้าข้างโลงศพข้างน้ำมัน สีเหลืองเหลืองทะลักลั่นจากสายยาง เอาน้ำเหลืองมาผสมหัวเลียงผา กวนเข้าไปอ้างเป็นยาจากผีสาง สารคัดหลั่งของมนุษย์ผสมกวาง ปรุงอาหารทำแล้ววางข้างไส้เดือน ทีมหมอปลาไม่รอช้าทุบปลาแดก พระบิดาก็หน้าแตกไส้แทบเลื่อน วันต่อมาถามปู่แสงสติเลือน จับนมสาวไร้หมู่เพื่อนเตือนระวัง เกิดคดีได้ขึ้นศาลเป็นงานช้าง แบ่งสองฝั่งต่างเข้าข้างต่างหนุนหลัง ด่าแต่ปลาบอกบุกรุกไม่ยอมฟัง ลืมพระหนุ่มนั่งบนตั่งไม่ดูแล ลืมเลขาที่บอกว่าท่านจับได้ ลืมวินัยโดนทำร้ายเพิ่งมาแก้ ไร้หมอปลาหลวงปู่แสงโดนรังแก จากเลขาพระไม่แท้อับปัญญา หลวงปู่มั่นหากยังอยู่ดูไม่จืด ตำหนิแน่พยาธิตืดอยู่ซ้ายขวา แดกยาขมขับพยาธิไล่ออกมา ไปจับนมสิบหกชั้นฟ้าระอาใจ แล้วเอาหลักเหตุผลตนมาลบล้าง บอกชาติก่อนเหล่านวลนางผู้หน้าใส เคยเป็นเมียของปู่แสงย้อนไปไกล อยากลูบคลำก็ปล่อยไปไร้มลทิน กูแนะนำฟ้องศาลโลกไปให้สุด ไหนๆแล้วเกิดการขุดดินและหิน พระเลขาโดนสอบสวนเอาให้ฟิน พระวินัยใกล้จบสิ้นหมิ่นพระธรรม เหมือนพ่อแม่รังแกฉันภาคพระสงฆ์อวยกันใหญ่หลงเข้าดงคอยแต่หาม หากขัดใจเตือนไม่ได้บอกไม่งาม ต้องส่งเสริมจนลุกลามลูกเสียคน ลูกโตมาแบบผิดผิดชีวิตเปลี่ยน เหมือนหลวงตาแขกเยี่ยมเยียนอ้างสับสน จับแต่หญิงจับจุดลับสัปดน พระเลขาไม่เคยสนปัดพ้นตัว อันพ่อแม่รังแกฉันนั้นน่าเศร้า ผลสุดท้ายลูกมัวเมาไปทำชั่ว มาวิเคราะห์ที่หลงทางจนหมดตัว โดนสปอยสิ่งใดชั่วคิดว่าดี เพราะพ่อแม่ไม่เคยห้ามบอกความสุข ทำไปเลยนะคุณลูกนะคุณพี่ มองกลับกันพระพี่เลี้ยงสองชีวี เหมือนพ่อแม่เช็ดเยี่ยวขี้ให้ลูกยา หากหลงลืมไร้แล้วซึ่งความสามารถ เหมือนทารกแสนลำบากมือก่ายหน้า คอยพ่อแม่มายกอุ้มสามเวลา ถือขวานคมหรือมีดพระฆ่าหมาแมว พ่อแม่บอกฆ่าไปเลยมันไม่ผิด เพราะชาติก่อนแมวตัวนิดเป็นเมียแก้ว ไม่ผิดหรอกไร้คนเห็นหรือรู้แก้ว อ้างชาติก่อนอ้างผิดแนวสารสัมพันธ์ มาบัดนี้มาเกิดใหม่ได้พบพัก จับได้เลยเข้าไปทักส่งตาหวาน เมียเก่าเราเอาได้เลยแม้รำคาญ อ้างบุญเก่าในวันวานมาบังตา มีกำตดแอบดีใจไม่มีข่าว คนไปแห่ปลาสามหาวปลาโดนล่า มีกำตดนั่งหัวเราะสามเวลา แอบสะใจเหยียบหมอปลาช้าอยู่ใหญ่ มาบัดนี้มาเป็นความข้อยักยอก ก็ปัดป้องมากลับกลอกบอกสงสัย ไม่รู้เลยคำยักยอกคืออะไร แค่ถอนเงินเอามาใช้เรื่องส่วนตัว แล้วการเทศแล้วคำคมในอดีต มีคนตามกี่ชีวิตหรือมึงมั่ว ก๊อปปี้คำจาก Google มาใส่ตัว ตั้งกล้องถ่ายพูดรัวๆสอนวัวควาย อายุมึงยี่สิบสอง ยี่สิบสาม คำยักยอกเสือกมาถามเหี้ยแค่ไหน หากห้าขวบยังพอเชื่อให้อภัย โคตรเจ้าเล่ห์มองเข้าไปใครเชื่อมึง มีแต่ควายที่ร้องว่าสู้สู้นะ มีแต่หมาแดกขยะสองสลึง เชื่อว่าแม่งไม่รู้เรื่องไม่คำนึง เงินชาวบ้านโดนแม่งดึงคลึงสีกา กูนั่งฟังข่าวไทยรัฐฟังพี่อุ๋ย เห็นน้องมินยิ้มแก้มตุ๋ยแอบกังขา หลังได้ยินบักสมีจอมมายา สารภาพแค่ยืมมาโปรดปราณี อันน้องมินนักข่าวสาวอยากเล่าบ้าง ว่าความโกงเท่าตัวช้างไอ้สมี เท่าภูเขาเอาใบบัวปิดคดี ช้างตัวโตก็ยิ่งชี้พองออกมา กลอนตอนนี้มีประเด็นเน้นเรื่องพระ สงสารปลาโดนปะทะโดนออกล่า แต่ดีแล้วได้ขึ้นศาลลุกขึ้นมา หาหลักฐานเหยื่อเปิดหน้ามีกี่ราย หมอบอกว่าพระเริ่มป่วยปีหกหนึ่ง ใครที่พระทำทะลึ่งจงหลั่งไหล ย้อนไปเลยก่อนหกหนึ่งมีกี่ราย ก่อนจะป่วยเคยมีไหมไปไล่มา หลวงตาเองจะได้พ้นมลทินหมอง ซิฟิลิสไปสอดส่องไปค้นคว้า ว่าสาเหตุยายติดโรคสิงกายา ตรวจละเอียดผลออกมาจริงหรือลวง สัจใจกูที่มีเหตุการณ์ขึ้นศาล วิทยาศาสตร์เอามาค้านงานบวงสรวง ตัดความเชื่อออกไปเลยตัดทั้งยวง ข้อกฎหมายเอามาทวงความเป็นธรรม จำได้ไหมคดีความครูจอมทรัพย์ บริสุทธิ์แล้วโดนจับบอกเจ็บช้ำ อัจฉริยะบอกแปลกๆมีเงื่อนงำ คนก็ด่าตามตกซ้ำจนหนำใจ ผลสุดท้ายควายยกคอกหนอกโผล่หลัง ครูจอมทรัพย์จอมโอหังก็ฉิบหาย อัจฉริยะกลับมาถูกเรื่องคลี่คลาย งานดราม่าของฝูงควายกะลาแลนด์ เรื่องปู่แสงเพิ่งเริ่มต้นค้นต่อได้ ฟ้องไปเลยจุดบั้งไฟเชิญเทพแถน ลงมาดูคดีความซุปเปอร์แมน อรหันต์โดนซ้อนแผนหรือทำจริง ลามไปถึงโหนกระแสของพี่หนุ่ม ช่องท็อปนิวส์กระโดดทุ่มราวสมิง รอยเหยียบซ้ำอยู่นานแล้วเอาแต่ติง คนตามล่าสองแม่หญิงที่เชิญมา แสนสงสารพ่อมายูต้องอยู่ยาก เชิญสัมภาษณ์เอามาซักมาศึกษา ให้คนดูนั่งพินิจพิจารณา แหล่งข่าวลวงหรือมายาแหล่งข่าวปลอม ปวดหัวมากลากมาตบพร้อมกลบฝัง เอาความแค้นมาประดังมารวมหลอม ตั้งกองทัพนักรบทำไม่รอมชอม ประหลาดดีมารุมล้อมฆ่าหมอปลา ส่วนตัวการศาลตั้งต้นอุปัฏฐาก เสือกอยู่ต่อเหมือนเด็กฝากไม่กังขา ธรรมวินัยแหลกเป็นเสี่ยงสุกุรา มองข้ามเลยช่างหัวหมาช่างหัวมึง สำนักพุทธตั้งปุจฉาอย่าหน้าโง่ กี่ปีแล้วสีกาโหหัดคิดถึง หลวงปู่มั่นมองลงมาคงหน้าตึง ยายสิบกูมาพืชถึงพระวินัย ยายสวดมนต์ไม่ได้ช่วยเซลล์สมอง ยายหลงลืมผิดทำนองน่าสงสัย ยายศิษย์เอกที่ดูแลไร้วินัย สอนสั่งกันมาแบบไหนให้คิดเอง มาล้อมคอกตอนโดนคนเขาตำหนิ ด่าหมอปลาทุกสามวิปลาร้องเอ๋ง ฆ่าแม่งเลยเผาไฟเลยขึ้นมึงเอง ย่างเมียปลาที่อวดเก่งเจ๊งยกครัว ไอ้ความดีที่ทำมาเป็นโมฆะ ด่าหมอปลาเป็นขยะชั่วแสนชั่ว ส่วนตัวกูรอฟังศาลเอาให้ชัวร์ แอบดีใจเรื่องมัวมัวรื้อออกมา ส่วนหมอปลาปิดวาจา สิบสี่ วัน งดสัมภาษณ์อาจกดดันโดนไล่ฆ่า เกิดการโยงอิสลามข่าวมายา อ้างล้มล้างศาสนาสถาบัน พูดแบบไหนให้ดูเองเพ่งพินิจ คนทักท้วงเสือกสู่ขิตตกสวรรค์ คนจับนมพระเลขาที่พัวพัน ออกมาพูดแค่สั้นๆก็รอดตัว ทั้งที่แม่งฆาตกรรมพระวินัย มีตรรกะพระลูกได้ไม่ได้ชั่ว ไม่ต้องห้ามไม่ต้องปรามไม่ต้องกลัว ลูกไปเลยเคยเป็นผัวในชาติใด ใครฟังแล้วไม่พอใจมึงไปซะ กลอนมันกากเหมือนขยะยากรับไหว ออกไปซะไปไหว้พระไปไวๆ ตอแหลมากประเทศไทยไร้หลักการ กูแนะนำให้กระจายข่าวทั่วโลก ทุกประเทศได้ชะโงกมาดูศาล ให้เขาชมเคสลวนลามพระหรือมาร ให้เขาเห็นการประหารล่าหมอปลา ตัดฉากมาข่าวการเมืองเรื่องตะวัน ศาลท่านสั่งงดประกันอีกแล้วจ้า แม้ก้าวไกลหัวหน้าพรรคทิมพิธา วิ่งมาช่วยศาลถีบหน้าไม่ปราณี พี่ตะวันยี่สิบกว่าหน้าห่อเหี่ยว เกาะห้องขังแสนเปล่าเปลี่ยวยากจะหนี กินข้าวด้วยออมแรงด้วยสมองมี หากอดนานสิ้นชีวีซีแน่นอน กลอนตอนนี้วนเวียนอยู่เรื่องเก่าๆ มีกำตดจอมมัวเมามาเห่าหอน เรื่องยักยอกบอกไม่รู้เล่นละคร เรื่องหุงข้าวไม่ต้องสอนเก่งเหลือเกิน ส่วนนายกกลับมาจากต่างประเทศ พบไบเดนแสนวิเศษไม่มีเขิน ส่วนฮุนเซนโดนประกบยามย่างเดิน มีนายกคอยสรรเสริญเรียกพี่ชาย ส่วนพม่าแม้แต่หมายังไม่แล บทประชุมภาพลักษณ์แย่เกินรับได้ ไอ้หน้ามึนเผด็จการมินอ่องลาย สมควรแล้วที่โดนไล่ห้ามประชุม เรื่องผู้ว่าไม่ด่าหรอกรอผลออก อัศวินเฒ่าหัวงอกรอลงหลุม ขี้ข้าเก่าเสือกมาเผาเพลิงประชุม แย่งเสียงนายยัดลงตุ่มเตะลงคลอง ไอ้ลูกน้องหมายปองสูงมุ่งเลื่อยขา อยากตัวสั่นเป็นผู้ว่ารอฉลอง พรรคพลังประชารัฐแม่งแอบมอง อัศวินนั้นเป็นของไอ้ตูบควาย ส่วนพี่เอฟันธงเลยตายหานแน่ บักปรินพาให้แพ้น็อกยกค่าย อัศวินสิ้นบุญญาเตรียมอับอาย คะแนนน้อยกว่าสหายสากลที คำทำนายแบบมั่วๆชัวร์ที่ไหน กูเดาส่งประเทศไทยนับถือผี ผสมพุทธ mix and match งานพิธี กลายเป็นพุทธแบบผีผีสีสังคม เรื่องสุดท้ายเด็กนักเรียนแค่สิบสี่ฆ่าตัวตายหวังจะหนีชีวิตขม ปลิดวิญญาณกลายเป็นผีที่ตรอมตรม อายุขัยยังไม่สมที่เกิดมา แม้พี่ยุทธนั่งอ่านข่าวยังเศร้าสร้อย ถอนหายใจข่าวเรียงร้อยเด็กไร้ค่า แม่ไม่รักโดนลวนลามโอ้ชะตา เกินละครหลังพิงฝาขอลาไกล เกิดดราม่าด่าเป็นไฟไล่คุณครู กูนั่งฟังใจไม่ฟูยังสงสัย บอกแล้วไงยามฟังข่าวฟังอะไร ให้หารครึ่งอย่ามือไวไปไล่ตี วุฒิภาวะเด็กวัยรุ่นลองครุ่นคิด อย่าเชื่อคำเชื่อสนิทอาจใส่สี อย่าดราม่าไปทุกเรื่องฟังดีๆ โรคซึมเศร้าอาจต่อตีทำตัวเอง พอมาโดนครูกระตุ้นอาจหุนหัน หนีปัญหาเพราะกดดันใจโหวงเหวง ไร้ที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวนั่งฟังเพลง แทงข้างหลังออฟคนเก่งใครเคยฟัง มันมีเนื้อเมโลดี้ว่าอยากตาย ฟังบ่อยๆก็ฉิบหายเพลงอีหยัง มาบัดนี้ไททาเนียมเพลงเวอร์วัง ชื่อพ่อมึงเสียงตึงตังแรปอย่างไว ฟังไม่ทันไม่รู้เรื่องเสื่องสนิท มีคำหยาบมาฟุดฟิตแถลงไข ฟังรอบเดียวกูปวดหัวเพลงอะไร เหล่า เอฟ ซี บอกดีใจได้ฟังเพลง จะพ่อมึงจะแม่มึงเรื่องของมึง แฝงการเมืองอย่าไปดึงอย่าเครียดเคร่ง เอาไว้ข่มว่าเกิดก่อนเป็นนักเลง เกิดที่หลังอย่าอวดเก่งเบ่งเกินกู กูรุ่นพ่อพระบิดาพระบิดอก ยอมออดาสแม้หัวงอกกูก็สู้ ยิ้มหน้าเหี่ยวตีนกาเพียบรักฟูฟู แต่เมียเพียบไว้หนีบจูชู้หลายตัว ไงล่ะจะเพลงพ่อมึงจึ้งไม่จึ้ง ผลาญภาษีเป็นที่หนึ่งเรื่องชั่วชั่ว พระบิดาบักโจเซฟด่าถูกตัว ใครเสร่อเรียกรถทัวร์มั่วเป็นควาย กูหมายถึงพระบิดาอย่าด่านะ ใจร่มร่มให้เหมือนพระรับให้ได้ พระบิดาพรากแม่ลูกทำได้ไง ถึงวันแม่ลูกร้องไห้ไร้มารดา ส่วนแม่เลี้ยงคิ้วเฉียงเฉียงหน้าบูดบูด แทบกินตับไม่อยากพูดเหมือนนักล่า เป็นแม่เลี้ยงเป็นเมียลับซ่อนหน้าตา ฆ่าแม่สีเตะติดฝาบอกสะใจ ส่วนแม่สีไม่มีหวังนั่งกอดเข่า คิดถึงลูกโลกแสนเศร้าเฉาแค่ไหน พ่อมึงไงพระบิดาพ่อยอดชาย สั่งประหารแม่สีตายช่างแม่มึง จบตอน สมีกำตดปฏิเสธการยักยอก พ่อแม่รังแกฉันจักรวาลปู่แสง ตะวันไม่ได้ประกันตัว เพลงพ่อมึงหลายเมียแท้พรากแม่พรากลูก
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี